การยึดทรัพย์สิน เมื่อเจ้าพนักงานบังคับทางปกครองสืบพบทรัพย์สินของผู้อยู่ในบังคับของมาตรการบังคับทางปกครอง หากเป็นสังหาริมทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์ หรือสิทธิต่างๆที่มีมูลค่า เจ้าพนักงานสามารถยึดทรัพย์สินดังกล่าวได้ โดยกำหนดหลักการสำคัญ ดังนี้ หลักความพอสมควรแก่เหตุ ให้ยึดทรัพย์สินได้แต่เพียงประมาณราคาที่ควรจะขายทอดตลาดได้พอชำระหนี้ รวมทั้งค่าธรรมเนียม ค่าตอบแทน หรือค่าใช้จ่ายอื่นในการบังคับทางปกครอง แต่ถ้าผู้อยู่ในบังคับมีแต่ทรัพย์สินราคามากกว่าจำนวนหนี้ และไม่อาจแบ่งยึดโดยมิให้เสื่อมราคา และไม่มีทรัพย์สินอื่นที่จะยึด ก็อาจยึดทรัพย์สินนั้นได้ การประเมินความคุ้มค่า ก่อนยึดทรัพย์สิน เจ้าพนักงานต้องประมาณการค่าใช้จ่าย และภาระในการยึดทรัพย์สิน ซึ่งรวมถึงค่าใช้จ่าย และความพร้อมในการดูแล เก็บรักษา และขายทอดตลาดทรัพย์สิน ตลอดจนโอกาสในการขายทอดตลาดได้ และเงินที่จะได้รับเพื่อประเมินความคุ้มค่าในการยึดทรัพย์สิน หากเจ้าพนักงานเห็นว่าทรัพย์สินใดคุ้มค่ากับค่าใช้จ่ายและภาระในการยึด ให้ขออนุมัติยึดทรัพย์สินต่อหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ หากเจ้าพนักงานเห็นว่าทรัพย์สินใดไม่คุ้มค่ากับค่าใช้จ่ายและภาระในการยึด ให้เสนอความเห็นต่อหัวหน้าหน่วยงานของรัฐเพื่อสั่งงดการยึด หากเจ้าพนักงานได้ยึดทรัพย์สินใดแล้ว แต่ต่อมาเห็นว่าไม่คุ้มค่ากับค่าใช้จ่ายและภาระในการเก็บรักษา ให้เสนอหัวหน้าหน่วยงานของรัฐพิจารณาสั่งคืนทรัพย์สินแก่ผู้อยู่ในบังคับ หากผู้อยู่ในบังคับไม่ยอมรับทรัพย์สินคืน ให้จำหน่ายทรัพย์สินโดยวิธีขายทอดตลาด หรือวิธีอื่น หรือดำเนินการอื่นใดตามที่เห็นสมควร การดำเนินการยึดทรัพย์สิน เจ้าพนักงานมีอำนาจดำเนินการตามความจำเป็นและสมควรแห่งพฤติการหากมีผู้ขัดขวางหรือมีเหตุอันควรเชื่อว่าจะมีผู้ขัดขวาง อาจแจ้งให้พนักงานฝ่ายปกครอง หรือตำรวจช่วยเหลือได้ ในกรณีที่มีเหตุอันควรเชื่อว่ามีทรัพย์สินของผู้อยู่ในบังคับ หรือมีบัญชีเอกสาร จดหมาย หรือวัตถุอื่นใดเกี่ยวกับทรัพย์สินของผู้อยู่ในบังคับ อยู่ในสถานที่ใดๆ ที่ผู้อยู่ในบังคับครอบครอง เจ้าพนักงานมีอำนาจดำเนินการตามมาตรา สองร้อยแปดสิบสอง แห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งได้ เอกสารที่ต้องจัดทำในการเข้ายึดทรัพย์สิน เจ้าพนักงานต้องจัดทำบันทึกรายงานการยึด ซึ่งระบุพฤติการหรือเหตุการณ์ที่สมควรบันทึกไว้เป็นหลักฐาน และบัญชีทรัพย์สินที่ยึดแนบท้ายไว้ โดยแสดงรายละเอียด เช่น ชื่อประเภท จำนวน ขนาด น้ำหนัก สภาพของทรัพย์สินตามลำดับหมายเลข แล้วอ่านให้ผู้อยู่ในบังคับฟัง หรือให้ผู้นั้นอ่านเอง แล้วให้ลงลายมือชื่อ หรือหากผู้อยู่ในบังคับไม่อยู่ณที่ยึด ให้อ่านให้บริวาร หรือผู้บรรลุนิติภาวะในที่นั้นฟัง หรือให้ผู้นั้นอ่านเอง แล้วให้ลงลายมือชื่อ ในการเก็บรักษาทรัพย์สินที่ยึดไว้ เจ้าพนักงานต้องจัดทำบันทึกการเก็บรักษาทรัพย์สิน โดยระบุว่าเก็บรักษาทรัพย์สินอย่างไร เสียค่าใช้จ่ายในการยึด ค่าเช่าสถานที่เก็บทรัพย์สิน และค่าจ้างดูแลรักษาเท่าใด การประเมินราคาทรัพย์สิน เมื่อยึดทรัพย์สินแล้ว เจ้าพนักงานต้องประเมินราคาทรัพย์สิน หรือจะขอให้หน่วยงานของรัฐที่มีหน้าที่ประเมินราคาทรัพย์สิน หรือภาคเอกชน หรือผู้เชี่ยวชาญช่วยประเมินราคาก็ได้ แล้วรายงานหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ โดยหัวหน้าหน่วยงานอาจทบทวนราคาประเมินได้ และเมื่อหัวหน้าหน่วยงานเห็นชอบราคาประเมินแล้ว เจ้าพนักงานต้องแจ้งราคาประเมินให้ผู้อยู่ในบังคับ และผู้ถือกรรมสิทธิ์รวมทราบ โดยผู้อยู่ในบังคับ หรือผู้มีส่วนได้เสีย อาจคัดค้านราคาประเมินต่อหัวหน้าหน่วยงานได้ ทั้งนี้ ราคาประเมินจะใช้เป็นราคาเริ่มต้นในการขายทอดตลาดต่อไป ศึกษาข้อมูลและรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กฤษฎีกา ดอท จี โอ ดอท ที เอช สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา Better Regulation for Better Life.